ก่อนที่เราจะเข้าไปกราบสักการะพระพุทธรูปคู่วัดกันนะคะ ตอนนี้กิฟพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่นี่ค่ะ อนุสาวรีย์เจ้ายี่พญาผู้ครองเมืองแพรกศรีราชา หรือเมืองสรรบุรีในอดีตค่ะ
พระราชพงศาวดารฉบับพระราชหัตถเลขาว่า ศักราช 765 หรือปีพุทธศักราช 1946 ปีมะแม เบญจศก มีข่าวมาว่า พระมหาธรรมราชาธิราชเจ้าเมืองพิษณุโลกสวรรคต เมืองเหนือทั้งปวงเป็นจลาจล จึงเสด็จขึ้นไปเมืองพระบาง พระยาบาลเมืองพระยารามออกมาถวายบังคม พระเจ้าอยู่หัวก็เสด็จกลับพระนคร แล้วจึงให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าอ้ายพระยากินเมืองสุพรรณบุรี เจ้ายี่กินเมืองแพรกศรีราชาคือเมืองสัน เจ้าสามพระยากินเมืองชัยนาท ซึ่งสถานที่แห่งนี้ก็คือบริเวณที่ตั้งวังหรือตำหนักของเจ้ายี่พระยาพระองค์นั้นนั่นเอง